สิบแปด สิบเก้า ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองลงตัวที่หกสิบเอ็ดกิโลกรัม
ปัดหนึ่งสองคอยออกอยู่ตลอดนะครับเอนดี้ แข่งซ้าย
แปลกแต่จริงครับนักมวยไทยต้องโดนก่อนครับเครื่องมาร้อนช้าครับ
วันนี้เหนื่อยนะครับออกศึก โอ้โหเข้าไปนี่มีฮุกซ้ายรับตลอดนะครับเอนดี้ สมาคมพ่อค้าลงทุนหน่อยนะครับ
อ่ะต้องเดินให้เร็วครับ
โอ
เดิน้ช้าไม่ได้ครับเดินช้าไม่ได้ครับ
ย แหมมีศอกจะหักแต่ว่ายังไม่โดนนะครับแอนดี้พาเทลตีครับทางด้านของออกศึก แข้งซ้ายมานะครับเบิ้ลไปสองแข้ง โอ้โหดูครับแอนดี้พาเทลก็เถียงดีจริงๆศอกไม่โดนครับเอาเจอศอกช่วงสั้นครับ
ครับ อ่ะไปกันต่อครับ ต้องเร็วขึ้นแล้วครับทางด้านของออกศึก
ออกไป
แม่ตบแล้ววนออกซ้ายตัวเองครับดูครับวางแข้งขวาคืน
สวยครับแข้งขวา ขยับไปโอ้โหเต็มแผ่นหลังเลยครับเอาร่วงครับร่วงไม่ร่วงครับแอนดี้พาเทล
อ้าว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 
เชือกเลยครับเมื่อสักครู่ โอ้เพื่อความต่อเนื่องครับออกศึกตอนนี้ครับตามเข้าไปชาร์จเอายังไงครับแกว่งอีกแล้วครับเจอศอก
โอ้ย โอ้ยเอาแล้วครับมาแล้วเครื่องติดแล้ว ตรงครับจะออกศึก มาโหดเลยมาดุเลยนะครับเอาครับเติมเต็มด้วยกำปั้นอีกแล้ว
อือหือวางแข้งขวา ฝืนเลยครับตอนนี้ครับแอนดี้พาเทลครับ โอ้โหฮุกซ้ายครับโดนตบไปเต็มๆครับ
โอ้ยแอนดี้ครับไม่เดินไม่ได้นะครับ ออกศึกเริ่มจะได้ใจแล้ว
นิดเดียวนี้ตามเข้าไปเติมเต็มทันทีครับ ฝันสองไม้ครับแอนดี้พาเทล เข่าเข้าไปโอ้โหเสียบเข่าขวาครับเอา
โอ้ยโอ้ย
ยังไงครับ ไม่อย่ายืนตัวแข็งครับทางด้านไงครับโอ้ดูเหมือนว่าจะเปรี้ยไปเลยครับออกศึก อ่ะแข็งใจครับรวบมาตี
แม่เป็นยกแปะซะแล้วครับเข่า
ลุยแหลกเหมือนเดิมครับ ออกศึกสอพันนุช พยายามจะขยี้วง
หนักตัวมันกดทับลงไป พยายามพื้นขึ้นมาครับทางด้านของแอนดี้ โอ้โห
หักศอกคนละทีครับ แหมชุ่มฉ่ำชุ่มโชคจริงๆครับคู่นี้ครับออกอาวุธโอ้โห้
โอ ยโดนไปโคงเคงโคงเคงครับออกศึก โอ้ยไหวไหวโอ้
โอ้ย
ย
กองอ้อย่อเลยครับแบบนี้
โอ้โห
โอ้โห
เอาครับ
เอาลุกขึ้นมา โอ้โหไม่รู้จะยังไงต่อแล้วครับไปดูกันต่อเลย จบยังไงครับ ขยี้เข้าไปครับ แอนดี้พาเทล ไอ้ข่าวซ้ำเข้าไปครับ
ดูครับไม่รีบครับโอ้โหกระทุงซ้ายดอกนี้ มาตัวลอยตัวโยนเลยนะครับ ดูอีกเลยครับลากมาไม่รีบครับรอจังหวะนี่ครับ กดได้
และเป็นแอนดี้พาเทลครับน้ำหอมพันโหดจากฝรั่งเศสครับ เอาชนะคะแนนออกศึกสอพันนุชไปได้